มาดูนะ เนี่ย เลี้ยงอย่างดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ ดู ลูกเดินแทบไม่ไหวเนะ่ะ เวลาเขาเดินนะ เหมือนเขาลอยมา มองไม่เห็นขาเลย อ้วนจัด น่ารักจริงๆ ดูสิเนี่ย อืม เดี๋ยวคอยดูนะ ดูดูดูคอยดูเขาจะลุกนะ ลุกเดินแทบไม่ไหวเลยคอยดู <laughs> เออ นะ นั่นนะ ดูดิ ดูเขาลุกลุกนะ ลุกไม่ไหวนะ <laughs> ดูดูดู เดินเดินเหมือนจะ อืม ขี้เกียจลุกด้วยนะ เรียกไม่ลุกเลย ดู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  อืม ดูสิ แล้วก็จะลุกไหม คอยดูนะ อืมดูสิ ดูสิ นั่นน่ะ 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 ลูกอ้วนจริงๆเลย เลี้ยงดีจัด พ่อกับแม่อยู่มาสิบปียังไม่มีลูกเลยเนี่ย เลี้ยงเลี้ยงกันไว้เนี่ย นี่มีหลานเนี่ยเนี่ยก็มีสองคนพี่น้องเขาเนี่ย เออ